แถบปุ่มมือถือหาย หรือต้องการเลือกรูปแบบปุ่มใหม่ต้องทำอย่างไร แถบปุ่มกดจะอยู่ข้างล่างนี้นะครับ ถ้าไม่ให้ขึ้นโชว์ให้แตะปุ่มซ่อน จะสังเกตว่าแถบปุ่มกดหายไปเรียบร้อย ถ้าต้องการเหมือนเดิมให้ลากข้างล่างมือถือขึ้นมา แตะปุ่มไม่ให้ซ่อน แถบปุ่มก็จะขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับ แต่ถ้าเราต้องการให้ปุ่มกดขึ้นโชว์ตลอด ให้แตะที่การตั้งค่ามือถือ แล้วให้เราเลื่อนลงมา ตรงที่เครื่องมืออำนวยความสะดวก แล้วให้เราเลือกปุ่มการนำทาง ระบบจะขึ้นเป็นปุ่มเสมือนอยู่แล้วนะครับ ยกตัวอย่างถ้าเราต้องการเปลี่ยนรูปแบบปุ่ม ลองเลือกดูรูปแบบปุ่มนะครับ มือถือ Android แต่ละรุ่นรูปแบบปุ่มอาจจะไม่เหมือนกัน จะลองเลือกรูปแบบปุ่มให้ดูนะครับ เลือกเสร็จรูปแบบปุ่มก็จะเปลี่ยนไปตามที่เราเลือก ในคลิปจะเลือกรูปแบบปุ่มเป็นแบบนี้นะครับ สุดท้ายถ้าเราต้องการให้รูปแบบปุ่มขึ้นตลอดไม่ให้ซ่อนหรือให้หายไป ตรงซ่อนปุ่มเสมือนโดยอัตโนมัติ ให้เราเลื่อนปิดปุ่มจากสีเขียวให้เป็นสีเทา แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อย กดติดตาม กดไลค์ คอมเมนต์ และแชร์ครับแม่ๆครับ